เตือนอากาศล่วงหน้าสำหรับวันพรุ่งนี้ 7 พฤษภาคม 68 สำหรับสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนือก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีอากาศร้อนจัดบางแห่งและมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬชัยภูมิและจังหวัดนครราชสีมาภาคกลางก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาครส่วนภาคตะวันออกก็จะมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดกรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและจังหวัดพัทลุง